New Normal ของทางการแพทย์ครับ สิ่งที่เราประกาศเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ระบบความดันอากาศซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมาก ห้อง ICU จะต้องเป็นห้องความดันติดลบ แล้วก็มีห้องความดันบวกด้วยในคลินิก AIIR ที่ตรวจคนไข้ที่ติดเชื้อ ทั้งหมดนี้คือระบบการไหลเวียนของอากาศคือเครื่องปรับอากาศ ผมขอให้ SAIJO DENKI อยู่คู่กับประเทศไทย นะครับ แล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่มีประสิทธิภาพครับและนำไปสู่ความทันสมัยที่รองรับสถานการณ์โรคระบาดได้ทุกโรคนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะประสบความสำเร็จในอนาคตครับ